เมื่อกี้เราทดสอบการฟังใช่ไหมพูดแล้วฟังอ่าใบทามไปแล้ว ก็คือสูสีล่ะสูสี แต่ว่าข้อต่อไปเราจะทดสอบการอ่านอ่ะมั่นใจไหมอ่านอ่านอ่าน
มั่นใจ
อ่ะมั่นใจนี่มั่นใจไหม มันจะเป็นอ่านภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ
มั่นใจ
อ่ะ
เราก็จะให้อ่าน
Oh my god
เรื่องสั้นๆ แล้วก็มาสรุปให้เราฟังว่าได้อ่านนั้นที่สิ่งที่อ่านไปมันถูกหรือเปล่า ไม่ใช่อ่านว่าเอ่อรถชนหมาแต่มาสรุปว่ารถชนแมวไม่ได้นะ ก็ต้องไม่ได้คะแนน
ยูยูทำเลยไอไอไม่ไม่ไอไม่เก่งเรื่องนี้ไอไม่เก่งเรื่องนี้
เออไม่ไม่ได้ไม่อยู่มาทำอะไรยูต้องทำทุกคน <laughs> ยูก็ต้องอ่านด้วย เดี๋ยวเราจะ
ไอไม่เก่งเรื่องนี้
ไอไม่เก่งเรื่องนี้
สมน้ำหน้าเรื่องของยู
มันเป็นเรื่องง่ายๆ
No.
เอาครับอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งเหรอ
อ่ะ
ไม่ไม่
อ่ะโอเคได้ครับ ถ้าอย่างนั้นป้ากวางใจดีครับไม่ต้องอ่านภาษาอังกฤษแล้ว เดี๋ยวให้ทีมเด็กอินเตอร์อ่านภาษาไทยเด็กไทยอ่านภาษาอังกฤษ
โอ้
อ่ะ
God Oh my god อยู่คนเดียวเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีกัน อ่ะเดี๋ยว
ครับดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นไหม
แย่ไป
หนักกว่าเดิม เดี๋ยวทีมนี้ได้อ่านเรื่องสั้นภาษาไทย อันนี้ได้อ่านเรื่องสั้น
โอ้
ภาษาอังกฤษนะอ่ะ
ถ้าบอกว่าจะให้มีคำยาก
อ่ะไม่มีคำยากเลยแล้วเดี๋ยวเราจะจับเวลาด้วยว่าให้อ่านภายในกี่วินาที
Bruh.
ไม่ต้องไม่ใช่มานั่งอ่านทั้งวันไม่ได้ เข้าใจไหมจำจับเวลา เดี๋ยวจะให้เล่นทุกคน ทีมนี้เริ่มก่อน
เย้
เอาครับก่อนเลยไหมอ่ะครับก่อนเลยครับอยากเล่นแม่รู้ไอ้ป้ารู้อ่ะเดี๋ยวจะให้ครับเนี่ยอ่านภาษาไทย แต่ว่ามันโจทย์เดียวกัน พิมพ์ต้องออกไปข้างนอก อ่ะพิมพ์ออกไปข้างนอกตอนที่ครับอ่านนะ
ไปตรงนู้นเลยไกลๆนะ
ตอนนี้น้องพิมพ์ไปเก็บตัวแล้วนะคะ ก็จะเป็นครับ ครับ
Fighting fighting
พร้อมไหม
ๆอ่านว่าอะไร
อยู่ต้องอ่านออกเสียงด้วยนะ
Oh no
จะได้รู้ว่าอยู่อ่านจริง สี่สิบ วินาทีป๊าป๊าจับเวลาหนึ่งเร็วๆหนึ่งสองสามอ่านออกเสียง
มีคังคกสามตัว คังคกสามตัวอยู่ใน
เร็วๆมันจะหมดเวลาแล้ว
ให้น้ำหนังหนุนและรางวัลนี้มีคังกินกันหมดเออตังกินพวกมันกินมันรางวัลเออตะวันออกสองชั่วโมงอีกสองชั่วโมงต่อยเออคำหนึ่งวัน
เดี๋ยวนุชยูต้องสรุปด้วยรู้ยูรู้ใช่ไหม
อืม รู้รู้คำโคกตัวหนึ่งไปที่เที่ยวบินก่อนออกเออแต่มันไปกินเวลาที่กำหนดไว้ช่วงชั่วโมงกัดกันมันได้กิน
หมดเวลาหมดเวลาอ่านยังไม่ถึงเรื่องเลยอ่ะ
Time's up.
อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้คำสรุป ทีเนี้ยเดี๋ยวพิมพ์เขาต้องทำโจทย์เดียวกันแหละ แต่ก็พิมพ์อ่ะจะเลือกเชื่อครับหรือไม่เชื่อครับก็ไม่เป็นไร
อย่าอย่าเชื่อเถอะ
อ่านะ ก็คือเดี๋ยวพิมพ์ก็ต้องไปอ่านเองอยู่แล้วล่ะ อ่า เป็นไงคุณย่าแพทเมื่อกี้ครับอ่านเป็นไง
ค่ะ อันดีมาก
สุดยอด
สุด
จริงอยู่ๆครับก็อ่านเก่งเลยอ่ะ
สุด โอ้
อ่ะครับ พร้อมสรุปไหมให้เพื่อนทุกคนฟังว่าเมื่อกี้อยู่อ่านเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ไม่น่าเป็นไปได้
มั้ง
อ่ะสรุป
อ่าคางคกมีอยู่สามตัว
โอเค
อ่าไปเที่ยวบินแล้วก็สองตัวตาย
คางคกบินตายไปสองตัว
แล้วก็อืม หนึ่งตัวไปเที่ยวบินแล้วก็กินเวลาแล้วก็อ่านไม่ออกแล้วก็
หมดเวลา
ลืมแล้ว
อ่านได้แค่นี้หมดเวลาคางคกบิน อ่ะเชื่อไหม
หนูว่ามันน่าจะ make sense นะแบบคางคกมีปีกบินแล้วก็ตกลงมาตายสองตัวเลยอะ
อ๋อเป็น
อาจจะ make sense นะ
อ่ะไม่เป็นไรสองซ้ำ
ฮะ มีค้างคาวสองตัว ตายสามตัวอะไรอยู่ในถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง และแขกอะไรวะนี่มีการแย่งชิงอยู่ที่มากดังนี้สิมันดังอ่ะดังนั้นมันจะตกลงที่มันจะผ่านเอาไปหากินทีละตัว ตัวละ ตัวละสามชั่วโมงอีกสองตัวจะได้อยู่เฝ้าถ้ำค่ำคืนหนึ่งค้ำค้างคกที่อยู่ที่บินออกไปหากินก่อนและมันเปิดเวลากำหนดชั่วโมงก่อนจะกาวกินนิดเดียวอะไรอ่ะ ตัดแล้วไม่ร้อยเลย
ผิดแล้วมันต้องเป็นคางคก
หนูเคยเห็นเรื่องนี้ใน TikTok
อ่านสิอ่าน
ไม่เคยอ่านหนูเคยเห็นเรื่องนี้ใน TikTok มันเป็นเรื่องของค้างคาวสามตัว
อ่านก่อน หมดเวลา
หนูเคยเห็นเรื่องนี้ใน TikTok มันเป็นภาษาอังกฤษ
เดี๋ยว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  ทำไมหนูอ่านว่าค้างคาวแล้วเขาคางคกอ่ะ
อ้าวก็มันอ้าวเออว่ะ
อ่า
อ้าวพิมพ์
คางคกคางคกหรือค้างคาววะ
ไม่ เมื่อกี้อยู่อ่านว่าหนูอ่านอะไรล่ะ
มันคางคกหรือค้างคาวนะ
หนูจะเชื่อตัวเองหรือเปล่า
คางคอง
ลา
หนูเห็นคำว่าอะไร
แต่ในเรื่องที่หนูเคยได้ยินใน TikTok มันคือค้างคาว
แล้วเมื่อกี้หนูอ่านคำว่าอะไร
ค้างคกค้างคาว
แต่อยู่อ่านทั้งค้างคาวทั้งคางคกเลยนะเมื่อกี้
เออตอนแรกอ่านค้างคาว หลังๆกลายเป็นคางคก
ไปไป
สรุป
หนูเคยเล่นเรื่องนี้ใน TikTok ถ้ามันไม่ผิดนะมีค้างคาวสามตัว
คางคก
ค้างคาวมันมีค้างคาวสามตัวเขาตกลงกันไปว่าจะออกไปหาอาหารกินแล้ว
สองตัวตาย
ทีเนี้ยตัวหนึ่งอ่ะมันก็จะออกไปหากินกลับมาไม่มีรอยเลือดเลยปรากฏเขาบอกว่ามันหาไม่เจอตัวที่สองอ่ะก็ไปออกมาอีกแล้วก็ไปเออกลับมาบอกว่าไม่มีอาหารเลยคนที่สามไปนานมากแล้วกลับมามีเลือดคนก็นึกว่าเอิมมีมีอาหารแต่จริงๆแล้วอ่ะบินชนถ้ำ
No
หนูเคยได้ยินเรื่องนี้ใน TikTok
ก็จริงๆแล้วผิดถือว่า
ผิดถือว่าผิด
ฮะ
ผิด เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
มันบอกว่ามันคือคางคก
พิมพ์มาอ่านไปได้ครึ่งเดียวยังไม่ถึงตอนออกไปหากินเลย
อ้าว
อ่าแล้วพิมพ์ตัวเนี้ยมันคือ
ค้างคาว
กี่ตัว
สามตัว
แล้วในละอะไรเนี่ย
ละแขละแวก
อืมไม่รู้จักคำว่าละแวะอ่านว่าละแขกนะ
ไม่มาอ่านเร็วๆไงก็ป้าว่าให้อ่านเร็วๆอ่ะแล้วมันอ่านไม่ทันอ่ะ
ในละแวก
อ่านแม่อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่ะ มีค้างคาวสามตัวอยู่ในถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่งละแวกนั้นมีการแย่งชิงที่อยู่กันมากดังนั้นพวกมันจึงตกลงกันว่าจะผลัดกันออกไปหากินทีละตัวตัวละสามชั่วโมงอีกสองตัวก็อยู่เฝ้าถ้ำไปค่ำวันหนึ่งค้างคาวตัวหนึ่งบินออกไปหากินก่อนแต่มันไปกินไปเกินเวลาที่กำหนดกว่าจะกลับมามันก็กินได้นิดเดียวดูปากก็ไม่มีรอยเลือดคงไปกินผลไม้มาตัวที่สองออกไปออกไปตั้งสองชั่วโมงกว่าจะกลับมาแล้วก็เออก็เลยว่าเอ๊ะทำไมไปแล้วก็ยังไม่กลับมาสักทีตัวที่สามก็ออกไปก็คือปรากฏว่าไปแป๊บเดียวก็กลับมามีรอยเลือดที่ปากสองคนก็บอกว่าโอ้โหทำไมถึงแบบว่าได้กินเลือดสดๆเนี่ยเออคงจะแบบหาอาหารเก่งมากเลยใช่ไหมอ๋อทางข่าวเรื่องสามเลยบอกว่าพวกแกเห็นต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นไหมตัวที่หนึ่งบอกว่าเห็นตัวที่สองบอกเห็นตัวที่สามบอกเออก็กูไม่เห็นไงก็เลยบินชน
อ่านเร็วเกิน
เข้าใจไหมอ่ะ
ไม่เข้าใจอ่ะอะไรอ่ะเออคืออะไร
อ้าว
ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ใช่ก็คือว่าตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองก็ออกไปหาอาหารกินจริงๆแต่ตัวที่สามอ่ะเขาไปแป๊บเดียวกลับมาก็มีเลือดติดปากเพื่อนก็บอกเฮ้ย
ก็บินชนต้นไม้
อ๋อนี่อยู่ไปกินเลือดมาแล้วโอ้โหแบบหากินได้เก่งมากอ๋อเปล่าไม่ใช่อะไรหรอกฉันบินชนต้นไม้
กินเลือดตัวเองไง
อ๋อบินชนต้นไม้
อย่างนี้
ชนต้นไม้
คล้ายๆกับที่พิมพ์อ่านมานั่นแหละแต่พิมพ์
แต่มันคนละอันนั้นมาทำอันนี้มันต้นไม้หอ
เออส่วนอันนี้เป็นคางคกโอ้ยผิดหมดเลยฉะนั้นทีมนี้ไม่ได้คะแนนศูนย์ต่อไป
เอาไว้มีคำแต่ยาก
ไอเก่งกว่ายูนะไอเก่งกว่ายู
ภาษาอังกฤษสั้นแค่นี้เอง
อ่าให้ให้เด็กให้เด็กอินเตอร์อ่านในใจก่อนดูดิบูลลี่เขาตีว่าง่ายไหมอ่ะ
ไม่แฟร์เลยไม่แฟร์เลย
ขออ่านในใจก่อนขออ่านในใจ
ยูไอได้แค่ยี่สิบวิ
ให้อ่านก่อนเหรอจะทำท่าทำไมเหรอ เวลายัง
หมดเวลา
หมดแล้ว
ง่ายไหม
ง่ายป่ะ
ง่ายมาก
ง่ายมาก
ง่ายกว่าของยูเหรอ
ง่ายกว่าของเราเยอะมาก
ง่ายกว่าคางคกมันเกี่ยวกับคางคก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชื่อไหม
ไม่แต่มันแบบมันง่ายกว่ามันเข้าใจง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะ
อ่ะ
อืม
ไม่หรอกอ่ะโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวใครจะเริ่มก่อน
เฮ้ย
คุณย่างั้นแผนออกไปก่อน
โอ๊
บายบา
ย
ย
นี่ไม่ปรึกษาเลยนะโยนมาให้เพื่อนเลย
บาย
โยนอีกแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
In springing, Mister Cat is fishing. Suddenly, the fishing rod moves great. Oh, it's so heavy, Miss Cat say happily. The fish is bucket out of the river.
หมดเวลา
ได้สองบรรทัด
ยังไม่
ยังไม่ได้
อ่าพอตามเพื่อนมา
ได้สองบรรทัดอ่ะ
ถ้าเหมือนเราอ่านคนเร็วเลยอ่ะ
ก็อ่านในใจเราไม่อ่านหนังสือ
แหม แหมอยู่เก่งไงอยู่เก่งไง
ได้ไม่คนนี้
อ่านค้างคาวเป็นคางคกอะเก่งมากเลยเร็ว
อ่ะ เออเล่าให้แพทฟังเลยไป
อ่านเล่าเลยดูสิ
เรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
เรื่อง
มันเกี่ยวกับ
ไม่ภาษาไทย
ราวที่อ่านไปเนี่ยเกี่ยวกับอะไร
คางคก คางคก
มีเช้าวันหนึ่งที่สดใส
ได้หนึ่งคำเช้าวันหนึ่งที่สดใส
หมดแล้ว
โอ้
แล้วก็ เอิ่ม อะไรวะ
ลืมจริงๆนะ
ไอ้สามารถพูดทุกอย่างได้เลยตอนเนี้ย
เออโอเคอยู่เก่งอยู่เก่ง
เขา
อ่ะเร็วๆที่อ่านไปมีคำว่าอะไรบ้าง
อ่ะ ได้ไหม
So มี fishing
Fishing
happy
Happy
มีคำว่า fishing มีคำว่า happy เดี๋ยวนะสงสารมากเลยเพราะว่า คุณย่าเนี่ยอ่านไปได้แค่สองบรรทัดเอง
อะไรคือสองบรรทัดอะ
หมดเวลาแล้ว เออ
Two
Two line เหรอ
two lines ฉะนั้นได้แค่คำว่าเช้าวันหนึ่งที่สดใสมี fishing happy
lines แล้วก็ fishing and happy
จบอ่ะผิดนะคะถือว่าผิด
อ้าวมามีต้องอ่านไหม
ฮะ
หนูต้องอ่านไหม
อ่านสิแล้วเดี๋ยวหนูก็สรุปเหมือนที่พิมพ์อ่ะสองสามอ่านออกเสียงด้วย
It's Sunday day in spring.
Miss Cat is fishing suddenly the fishing rod moves. Great oh, it's so heavy. Miss Cat say heavier that it is pulled up the river or the big fish how big the big fish if she shared that she put the fish into the river and go to fishing and the time the horse goes by and see it. Why do you say that she she asked.
หมดเวลา
โหประโยคสุดท้าย
อุ้ยอ่านเร็วอ่านเก่ง
อ่านเร็วแต่ว่ามี key message อยู่ที่ประโยคสุดท้าย
อ้าวแต่เข้าใจไหมไม่รู้นะอ่ะ
นะคะ อ่ะลองสรุปดู
แบบคือมันมีเช้าหนึ่งที่สดใสเหมือนกัน แล้วก็ได้มีคนเนี่ยไปตกปลา
ก็เหมือนกัน
อ่า
อ่า
แล้วตกปลา
ที่ river
ใช่ที่แม่น้ำแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วเขาก็แบบตกปลาได้ใช่ปะ
river อืม
อืม
ตกปลาได้แล้วก็มีความสุข
อืม
ส่วนที่เหลือก็ไม่รู้แล้ว
ไอ้ขอรอดได้ยัง
ให้พวกหนูสรุปไหม
อ่ะนี่ มันยังไม่ถูกต้องก่อน
พวกหนูขอสรุปพวกหนูขอสรุป
ขอสรุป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 
อ่ะอ่ะ
อ่าครับก่อนครับก่อน
อ่ะครับก่อนให้ครับก่อน
ก็คืออืม <coughs> ก็คือ
อ่ะแฮมด้วยนะแฮมด้วยนะ
อีก
นี่
ก็
ดูสิดูสิ
ก็คือมันคือว่า
เช้าวันสดใสไหม
เอาสดใสไหม
<laughs> มันคือ spring day
เออ
ใช่มันคือ Spring Day
อ่ามัน คือ spring day แล้วก็
ไม่ใช่มันคือ sunny day ไม่ใช่เหรอ
Sunny Sunny day in spring
Sunny Day
เออ I ลืม
อ๋อ
I ลืม sunny day
Spring Day ก็สดใสไม่ได้
ก็อ่ามีคนหนึ่งไปตกปลาที่แม่น้ำแล้วเขาก็ตกปลาได้แล้วเขาก็
อ่ะอ่ะ
happy แล้วเขาก็ปล่อยลงไปแล้วมีคนถามว่า <gasps> เขาจะปล่อยลงไปทำไมเขาพูดว่ากระถางเขาใช่ไหมกระถาง pot เรียกภาษาไทยเรียกว่าอะไร pot
กระทะ
กระทะ
กระทะหม้ออย่างเงี้ยหม้อ
หม้อ
นั่นนั่นแหละเออมันเล็กเกินไปที่จะใส่ปลาตัวนั้น
เออก็ประมาณนั้นแหละ
อ่าถูกต้อ
ว้าวโหเก่งเก่งเก่งไม่
ง เฮ้ยเก่งเก่ง
ที่
นี่
เสียแรงที่เรียน
key message มัน
ไม่
เตอร์
อยู่ที่สุดท้ายว่าเขาปล่อยปลาเพราะว่า
ประโยคสุดท้ายบอกว่า because
หม้อของเขาว่ามันเล็กเกินไปที่จะทำปลาในนั้นเขาก็เลย
คุกคุก
ปล่อยลงไป
ก็คือว่าเขาจับปลาเนี่ยปลามันใหญ่เขาก็เลยพูดว่า because อะไร
My pot is too small I can't cook it
อ๋อ
เออซึ่งแคทยังอ่านไม่ถึงประโยคนั้น
มันเป็น key message อยู่บรรทัดสุดท้ายเลย
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวก็คือว่าอันนี้นะคะก็มันเป็นมุกของฝรั่งว่าตลกว่าเออจะปล่อยปลาเพราะว่าหม้อมันเล็กเลยทำไม่ได้เออขำไหมคะ
บรรทัดสุด
ขำ
อ้าวเด็กฝรั่งขำไหมไม่ขำและไอ้ค้างคาวชนถ้ำเนี่ยมุกไทยเนี่ยขำไหม
ขำ
เออขำกันหมดใช่ไหม
มันคือคางค
อันนี้ไม่ขำ
ก
มันคือคางคก
It's a bat.
ปลาเอ้ยครับยังยืนยันว่าคางคกที่บินได้นะคะสรุปข้อนี้ได้ศูนย์ทุกคนเล
ศูนย์ทุกคนเลย
ยโอ้โห
น้ำตาไหลมาก
อ่ะเกมต่อไปนะคะเราก็เกมนี้ก็เป็นเกมขำๆไม่มีคะแนนละกันก็คือจะเป็นเล่นกันว่าการละเล่นของเด็กไทยกับเด็กอินเตอร์เขาเล่นอะไรกันที่โรงเรียนบ้างอ่ะหนูเล่นอะไรกันคะเอาแบบว่าที่แบบว่าฮิตๆเล่นๆกัน
เป่าวุ้นจิ้น
เป่าอะไรนะ
เป่าวุ้นจิ้น
เป่า
วุ้นจิ้น
เป่าวุ้นจิ้น
ไม่ใช่มันคือเป่าวุ้นจิ้น
เป่าสปาเกตตี้
เดี๋ยวนะอันนี้บอกไม่ใช่นึกว่าจะพูดว่าเป่าวุ้นจิ้นนะพูดว่าเป่าวุ้นจิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาตากล้องก่อนตากล้องเรียกว่าอะไร
ตากล้อง
เรียกว่าเป่าวุ้นจิ้นเหมือนกัน
เป่าอะไรนะ
เป่าวุ้นจิ้น
วอแหวนเหรอ
เป่าวุ้นจิ้นเหรอ
โอ้ไม่ใช่มันคือเป่าวุ้นจิ้น
หยุดทุกคนหยุดทุกคนเขาชื่อว่าเป่าบุญจิ้นบอใบไม้
รู้ได้ไงไม่จริงไม่เชื่อมันคือเป่าวุ้นสปาเกตตี้
ป๊าป๊าคือเป่าบุญจิ้นเป็นใครรู้ไหม
มันคือเป่าบุญจิ้น
เขาเป็นใครตอบ
เขาคือปลา
คนที่ตัดสิน
คางคก
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะดังมากมีหนังจีนเรื่องเป่าบุญจิ้น
เป่าวุ้น
แล้วเด็กๆเนี่ยมันก็มาเล่นไอ้อะไรไม่รู้จันเจ้าเป่าบุญจิ้นหรือเล่นอะไรเนี่ยเขาชื่อว่าเป่าบุญจิ้นหลังๆ
แต่มันมีเพลงอะมันมีเพลง
ไอ้ร้องเพลงเป็น
เป่าวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่าแต่สันเจ้าชอบกินก๋วยเตี๋ยว
จันเจ้า
โอเล่
หยุดเจ้าสันเจ้าชอบกินก๋วยเตี๋ยว อ่ะสรุปว่าเล่นเป่าบุญจิ้นอันนี้เล่น
Spin the bottle
ฮะ spin
Spin the bottle
spin ยังไงก็คือหมุน
ค่ะแล้วก็ไป land ที่ใครก็ truth or dare
อ๋อสมมติว่าจี้แม่แม่ก็ต้อง
สมมติหนูเป็นคนหมุนก่อนแล้วหนูหมุนไปโดนใครอ่ะหนูก็จะถามแบบ
Truth or dare
truth or dare
Truth
โอเคอย่างนี้อะไรประมาณนี้
truth or dare ก็คือว่าถ้า truth พิมพ์ถามคำถามอะไรแพทต้องตอบความจริงเท่านั้น
ถ้า dare เราสามารถท้ายทำอะไร
ถ้า dare เนี่ยไม่อยากไม่อยากตอบไงเพราะว่าอาจจะเป็นคำตอบที่แบบฉันเก็บเป็นความลับ
I know you're gonna ask
ทีนี้ถ้าเกิด dare ก็ก็เลยเลือกไม่เลือก truth ก็เลือก dare ก็คือพิมพ์ก็จะบอกว่าให้ทำอะไรประหลาดประหลาดเช่นวิดพื้นยี่สิบทีหรืออะไรแบบเนี้ยโอเคนะเข้าใจนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเล่นเกมเป่าวุ้นจิ้นก่อนให้แพทกับคุณย่าสาธิต
เซเซมีมีเป่าวุ้นจิ้นเป่าวุ้นเปิดฉากเป่าวุ้นจิ้น
เป่าวุ้นเปิดฉาก
เป่าวุ้นจิ้นเป่าวุ้นขออภัย
ไม่เป็นไร
เป่าวุ้นจิ้นเป่าวุ้นเปิดฉากเป่าวุ้นจิ้นเป่าวุ้นขออภัย
ไม่เป็นไร
เป่าวุ้นจิ้นเป่าวุ้นเปิดฉากเป่าวุ้นจิ้นเป่าวุ้นขออภัย
ไม่เป็นไร
อ่ะครับป้าเห็นหนูแบบว่าอืมได้เลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจะให้ทำตามเป่าบุญจิ้นอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ย
อย่างนี้
อ่ะ
เซเซมี
ยู
เจ็บยูเล็บยาวกว่าไอเทียบเทียบใครเล็บยาวกว่ากันคะ ใครเล็บยาวกว่ากันคะแล้วมาหาว่าเล็บ
ครับอยู่ต้องท่องด้วย
โอ้
โอเค
พูดอ่ะเร็วๆพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
ซาฟามูมี
เป่าโอ้ยตอบอย่างนี้ เป่าแล้วก็วุ่น
จะได้ไหมเนี่ย
เอาใหม่ เซมีมีเป่าวุ่นจิ้นแล้วก็ rock paper scissors
เดี๋ยวให้จิ๋วเนี่ยพอได้เคยอยู่เรียนไทยมาก่อนใช่ไหมอ่ะให้เล่นกับคุณย่า
เซเซมีมีเป่าวุ่นจิ้น เป่าวุ่น
ขออภัย
ไม่เป็นไรเป่าวุ่นจิ้น เป่าวุ่น
ขออภัย
จดบันทึกเป่าวุ่นจิ้น เป่าวุ่นขออภัยเข้าคุกเป่าวุ่นจิ้น เป่าวุ่นอะไรเมื่อกี้เปิดฉากเป่าวุ่นจิ้น เป่าวุ่นขออภัย
ไม่เป็นไร
เป่าวุ่นจิ้น เป่าวุ่น
ขออภัย
ประหารชีวิต
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจไหมอ่ะ โอเค เรามา spin the bottle กันดีกว่าอ่า
ดูว่าเกมไทยเกมฝรั่งยากกว่ากันเออ
ไทยจะยาก
อ่ะใครจะหมุนก่อน
หนู
อ่ะพิมพ์จะหมุนหนึ่งสองสามแพทอ่ะแพทไม่ใช่ป๊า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 นั่งหลังแพทแพทอ่ะ truth or dare
Truth or dare
อ่ะ truth แปลว่าเลือกพูดความจริง
พี่ตัวย่อ I เนี่ย แอบคิดมากับเพื่อนนิดนึงหรือเปล่า
ไม่มี
อ่าอ่าเขาตอบแล้วเขาตอบแล้วอ่ะหนึ่งคำถามจะมาอะไร
ไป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 โดนแพทอีกแล้ว
พี่สายไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
อ่ะ
Truth or dare คะ
แด
ไอขอสั่งให้อยู่ลุกนั่งสิบรอบ
อะไรคือลุกนั่ง
อย่างเงี้ย
ก็จ
ได้ก็จำ fighting keep fighting
ำต้องแปลไทยเป็นอังกฤษด้วยอ่ะ
ห้าหรือสิบ
ห้า
อ่ะห้าพอห้าพอ
หนึ่ง
อ่าโอเคโอเค
ง่ายเกิน
อย่าเลยเขายังไม่ใช่ทหารอย่าแค่นี้ก็พอแล้วอ้าวคุณย่าหมุน
น่าจะสั่งทำร้อยทีเนาะอะไรเลย
อ้าวอ้าว
Truth or dare
Truth
อืม
เคย อะไรเดียว
ตอนนี้คนที่ชอบคือใคร ชอบศิลปินคนไหนอะ
เจมีไนน์
เจมีไนน์
ว่าแล้ว
คิดดีเลยละ
อ่ะเจมีไนน์
มาแบบทาง
ว่าแล้ว
ไม่โดนคนเดียวนะ เอาให้โดนนะ
เรียบร้อย
เดี๋ยว
เอ้ยเขายังไม่ถามเลยแดแล้ว
Dare
Dare.
Dare
วิดพื้นร้อยรอบ
I
อ่ะ
มา
dare
I ขอ dare ให้ you เออ text ไปหาแฟนของ you อะไรก็ได้ บอกว่า hi I love you อะไรอย่างงี้ก็ได้ text ไปแบบนี้
โหนี่ แอบรู้มาเขามีคนคุย
เขามีคน
มีคนคุย คุยกันทั้งวัน
ใช่
โอ้ยถ้า dare อย่างนี้ก็ง่ายๆสำหรับ
นี่เดี๋ยวโชว์หลักฐานด้วยนะครับ
twenty-four hours
ส่งจริงไหม
เขาเป็นเขาเป็นชื่อก่อน
ฮะ
เขาเป็นชื่อก่อนได้ไหมเนี่ย
ไม่ you ก็ปิดชื่อไว้ดิเออ
เออ ก็ปิดอย่างนี้ดิ
เออก็ปิดชื่อไว้
ใช่ไหม
เดี๋ยวให้จิ๋วดูว่าส่งจริงไหม
โอเค
ส่งจริงเหรอ
เออ
โอเค
เดี๋ยวนะ
เขาส่งไปว่าอะไร
เขาส่งว่า you gay
เฮ้ย
แสดงว่าไม่ใช่แฟนคนบ้า
คนนี้แฟนเหรอไหนบ้างวะ
เฮ้ยบอกไม่ได้
you ส่งไป
แสดงว่าปลอม แสดงว่าปลอม เพราะว่าเมื่อกี้มีเขาเขาเขียนมาว่า lol who stump you เด็กจิ๋วแสดงว่าต้องแบบว่าเป็นเพื่อนนะไม่น่าใช่แฟนหรอกแฟนเขาไม่
ไม่ใช่ที่โจเมื่อกี้เท้าอะไรให้เทคว่าอะไร
ให้เทคแบบ
เหรอ
เจ็บไปหาแฟน นี่ไม่ใช่แฟนนี่หรือว่าเป็นแฟน
แฟน
ไม่จริงไอไม่
อ่ะก็เขาบอกว่าแฟนอ่ะ
เชื่ออยู่ อ่าใครก็ได้ดิ
เทคเป็นหาแฟนไม่ you gay
เออเทคไปหาแฟนว่า you gay เนี่ยนะ
โจ๊กไงยังไม่รู้จักโจ๊กเหรอ
อ๋อโอเคโอเค
ว่าคุยกันแบบนี้มีไหมเนี่ยอ่ะอ่ะครับหมุน
อ๋อใช่ลืมเลย
ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับแพท
Truth or dare
ไม่ได้
ว้ายทำไมไม่เอา dare วะอืม
ถามอะไรไม่รู้เลยเขาเนี่ย
ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแพทเลยค่ะก็ถามจี้จุดไม่ได้
อืม
อยู่ชื่ออะไรถามสิ
ไอ้ดูแล้วอ่าอะไรนะไอ้ลืมแล้ว um have you ever read someone
Rich someone no
โอเค
อะไรนะแปลด้วย
แบบแบบเล่นมุกเสี่ยวจีบอะไรประมาณเนี้ยแบบริสอะ
อ๋อ ไปจีบใครเปล่า
แบบเล่นมุกเสี่ยวจีบเคยไหม
ไม่เคย อ่าอ่ะโอเค วันนี้ก็ใครชนะจำคะแนนไม่ได้แล้วเล่นกันขำๆอ๋อเด็กไทยอ่ะใบ้คำชนะไปหนึ่งคะแนนไงเย้อ่าโอเคก็จริงๆเราก็เล่นกันขำๆสนุกสนุกๆโรงเรียนไทยอินเตอร์ก็มีดีต่างกันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือโจทย์ก็คือเป็นแบบขำๆหมดเลยไม่ได้วัดความรู้อะไรจริงจังเลยใช่ไหม
จริง ขำๆมากๆ
โอเค ถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาที่ถนัดเวลาใบ้คำบางทีมันก็แบบว่าใบ้ไม่ได้เหมือนกันนะใช่ไหมใช่ไหมครับ
มันใบไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
ติดใจคางคกนี่แหละ
ข้างเข้าเป็นคางคกได้ไงเนี่ยฮะ
มันอ่านว่าคางคก
มันอ่านว่าคางคก
คางคกอยู่อ่านไม่ออกอ่ะ
เอาแล้วแหละอ่ะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
คางคก
คางคก